ท่านทั้งหลาย เมื่อเราเกิดมาเป็นคนนั้น เราจะต้องเป็นนักบริการ ที่เขาเรียกว่าเรามีปฏิสันถาน ก็คือการต้อนรับขับสู้ การต้อนรับขับสู้นั้นเราจะต้องต้อนรับด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าเราจะต้องต้อนรับเฉพาะคนที่เราควรต้อนรับ แล้วเราก็จะไล่คนที่เราควรไล่ แต่สังคมไทยของเรานี้มันแปลก ที่สำคัญก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ส่วนใหญ่แล้วคนดีเรามักจะไม่ค่อยต้อนรับเขา แต่ไอ้คนเลวเรากลับไปเกรงใจเขา เรื่องของคนดี เราจะต้องต้อนรับขับสู้ เพื่อให้เขาเกิดความภูมิใจ แต่คนไม่ดีคนจันไรนั้น เราจะต้องขจัดไปเสียให้หมด อย่าไปต้อนรับ เพราะถ้าเราไปต้อนรับคนที่ไม่ดีแล้ว วันหนึ่ง มันจะนำความวิบัตินั้นมาสู่ตัวเราอย่างแน่นอน ประการต่อมาก็บริกรรมกิจ เกิดมาเป็นคนเรามีกิจที่จะต้องติดตัวมาด้วยกันทุกคน และเราจะต้องกระทำในกิจของเรานั้นให้มันถูก เป็นพ่อก็จะต้องเป็นพ่อที่แท้ เป็นแม่ก็จะต้องเป็นแม่ที่ถูก เป็นลูกก็จะต้องเป็นลูกที่ดี เป็นสามีที่น่าเสน่หา เป็นภรรยาแม่ศรีเรือน เป็นเพื่อนกัลยาณมิตร เป็นศิษย์นักวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์ที่น่ากราบไหว้ เราจะต้องทำให้ครบในกิจของเรา หรือแม้แต่กิจของคนอื่นบางทีเข้ามาไหว้วอน เข้ามาไหว้วานเรา เราก็จะต้องไป ไปแล้วบางทีอาจจะต้องไปเสียเงินเสียทอง เราก็ต้องไป ไปเพื่อให้กำลังใจแก่กันและกัน ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานสวด งานศพ งานแต่ง เมื่อเข้ามาเชิญเรา หรือเพียงแค่เรารู้ข่าว คนรู้จักกัน เราก็จะต้องไปร่วมงานกัน ไปเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน เจริญพร <laughs>